Choco Store ร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวกพาสและกดผลปีศาจ rate สิบอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับ คนดูก็หลังจากที่ผมนะครับผมได้ไป test เป็นหัว clan San KunGz สาขาสองนะครับ ก็ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับ ที่พี่ทำคลิปลงไปก็โอ้โห dislike สิบห้ามันมาจากไหนวะเนี่ย ตอนแรกมันมีสักประมาณสามหรือสองเนี่ยมันมาจากไหนไม่รู้นะครับ อยู่ๆก็เพิ่มมาเฉยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมยอดไลค์ก็เยอะกว่าอยู่ดีอ่ะอือฮึ โอเค ก็หลังจากที่พี่ไป test เป็นหัว clan San KunGz สาขาสองนะครับพี่ก็ได้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ไม่นานมานี้นะผมก็พี่ซันก็อนุญาตให้ผมแบบว่าเปิด clan San KunGz สาขาสองได้เลย แต่ว่า ผมยังไม่อยากเปิดนะทุกคนเพราะว่าผมยังอยากอยู่แบบว่า clan San KunGz แบบสาขาหนึ่งอยู่อะคืออยากเป็นลูก clan อยู่นะผมยังไม่อยากแบบ เป็นหัว clan สาขาสองไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เพราะผมขี้เกียจแบบให้คน test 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 คือมันแบบกลัวมันจะเยอะมันจะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบยังไม่อยากจะเปิดนะผมแต่ก็ ไม่นานมานี้ก็มีคนทักมาหาผมนะครับผมที่เฟซนะครับผมก็ มีน้องคนหนึ่งนะผมทักมานะครับผมนี่ฮะ ชื่อมอสอีดิทเนี่ยก็ส่งสติ๊กเกอร์มาเลย นี่เลย ยกนิ้วให้มา test clan ครับเนี่ยน้องคือน้องเขาจะมา test clan ครับแล้วก็เป็นคนแรกนะครับที่พี่เห็นว่าทักมาขอ test clan ผมเลยตอบกลับไปสักหน่อย ผมเลยถามว่าค่าหัวเท่าไหร่เขาบอกยี่ห้าล้าน ผมเลยบอกว่าเคบายคือเข้าใจไหมทุกคนคนแรกแล้วคือมาขอ test แล้วคือตอนนี้คือผมยังไม่ได้เปิดหัว clan San KunGz เอ่อเปิดยังไม่ได้เปิด clan San KunGz สาขาสองไงทุกคน แล้วเนี่ย ผมก็เลยถามว่าอยาก test จริงเหรอน้องเขาบอกใช่ครับ พี่ก็เลยบอกว่ายังไม่เปิดเนี่ย ผมก็เลยบอกว่ายังไม่เปิดนะครับ เนี่ย ผมก็เลยถามว่ายี่ห้า เอ็ม จริงเหรอเนี่ยเขาก็ส่งมาให้ดูนะเดี๋ยวผมดู เนี่ยยี่ห้าล้านจริงนะทุกคน เนี่ยเลดฟ็อกโอ้โหเอาเรื่องอ่ะ แล้วผมแค่หกล้าน คิดว่าแป๊บเดียวผมว่าแตกนะก็ผมคุยคุยไปสักพักหนึ่งตอนแรกผมก็คือแบบจะไม่ให้น้องเขามา test เลยอะไรนะ อันนี้ก็คือผมก็เลยแบบตกลงกับน้องเขาว่า เอางี้ไหมพี่แบบ ขอลองกับเราอ่ะสักสามตานะผมได้ปะแบบว่าผมอ่ะไม่นับ test นะครับ แต่ยังสามารถมา test ใหม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าอะไร ผมถึงให้น้องเขามา test ใหม่ได้ เพราะว่า น้องเขาเป็นคนทักมาคนแรกนะครับผมก็ เนี่ยผมก็เลยแบบอนุญาตให้น้องเขามาขอ test อีกรอบหนึ่งได้ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ ก็ให้น้องเขามา test อีกรอบหนึ่งได้นะ โอเค นี่นะ เดี๋ยวผมก็จะส่งลิงก์ไปให้เขามาสู้กับผมเลยดีกว่ามาเดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนโอเค ทุกคนหลังจากที่มีปัญหาอยู่นานเพราะว่า ping นะครับ ตอนนี้ก็ ping ก็ลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมรอเขาเข้าเซิร์ฟมาแล้วกันนะ ก็ตอนแรกมัน ping นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมรอเขาเข้าเซิร์ฟมา จะได้รู้ว่ายี่ห้าล้านจริงเปล่าอาจจะเอามาหลอกอุ๊ยโอ้ยเจ็ด เอ็ม เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ด เอ็ม นี่คือ เอามารีน เอาน้องทำไมทำไมไม่เอาไม่เอาโจรสลัดมาเล่น เอาเอาฝั่งโจรมาเลย โอ้โหน้องเขาไม่เอาฝั่งโจรมาผมอยากผมอยากลองแบบยี่สิบห้าล้านน่ะผมอยากลองเอา ก็ตอนนี้ผมบอกให้น้องเขาไปเปลี่ยนเป็นฝั่งโจรสลัดมาเล่นแล้วนะก็จะได้ลองกันเลยนะครับผมกับ ยี่สิบห้าล้านกับ หกจุดห้า เนี่ยมันจะโหดกว่ากันอ่ะคือพี่ซันผมก็ตบมาแล้วนะครับผมก็ยี่สิบห้าล้านอันนี้ก็น่าจะไหวอยู่หรือเปล่าวะคือผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ถนัดสนามโคลอสเซียมเท่าไหร่นะผมคือผมถนัดสนามใหญ่ไอ้หน้าบาร์นะมากกว่านะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรคนส่วนใหญ่พอเวลาเขา test clan เขาจะ test ตรงนี้กันใช่ไหม โอเคก็ เอาเลยไหม เอาเลยกระโดด โอเคเริ่มแล้วเฮ้ยภาษาไทยภาษาไทย อืมเร็วมาก ว่าจะไม่ค่อยถนัดหน่อยนะทุกคนผมขอตั้งใจเล่นหน่อยนะ หุยเปิดปีนากีเป็น <laughs> โอ้ยโอ้ เขาเปิดปีฮาคีเป็น ยี่สิบห้าล้านจริงใช่ไหมเนี่ยเออยี่สิบห้าล้านจริงว่ะ ผมต้องหาจังหวะเข้าก่อนนะทุกคน เฮ้ย กูเอาได้ไงเนี่ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยโคตรแรง โอ้ ไม่รู้จะเข้ายังไงเลยอะ โดนจังหวะนี้แหละยี่สิบห้าเอ็ม สกิดได้แค่นี้ดีใจ โอ้ โอ้ เกินว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไม ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเจออย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วมันมันหลุดได้ไงวะเนี่ยอืม โดนอัดเต็มหน้า เอ้ย ผมสะกิดได้ดีแล้วนิดนี่คือดีแล้วหวังว่าน้องเขาไม่ได้อ่อนให้ผมนะ โอเคโอ้ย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 เชี่ย โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงแรงโคตร เจนนะ ตึงนะยี่สิบห้าล้านไอ้น้องเขาอ่อนให้ผมปะเนี่ยไม่หรอก โอเคสวย โอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย โอเค ว่าละ โอ้โหไม่นะ ไม่โอ้เออ ไม่ <laughs> ไปแล้วไปแล้วใจเย็นไอ้เหี้ยมันเล่นโคตรโหดเลย <laughs> เล่นโคตรโหดเลย เล่นโคตรโหดเลยอ่ะ อืม โอ้ no โอ้โหเราได้ไงเปิดหาคีย์ทันได้ไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เออเออเออโอ้ยเชี่ย จีนจีน คือไม่แปลกเลยนะที่ผมจะสู้ไม่ได้เนี่ยโอ้โหคือเขายี่สิบห้าล้านเลยนะทุกคนประสบประสบการณ์แม่งน่าจะเยอะกว่ากูอ่ะ กูเพิ่งหกเอ็มเอง นั่นไงแตก แตก เอ้ย เหลือไว้ทำไมเนี่ย สองร้อย โอ้ยเยอะมาเหลือไว้ทำไมเนี่ย โอ้โหเฮียโคตรแม่นเลยสัตว์เอ้ยแตกเลย มันแม่นเกิน โหดมากเลย อืมไม่เป็นไรโอ้โหคือไม่แปลกเลยนะที่เขาจะชนะผมเนี่ย เอ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดคนอื่นมาเทสนี่ผมว่าน่าจะได้เข้าทุกคนมั้งเนี่ย <laughs> เกินไปบอกแม่งแม่งเกินไปโอ้ดอกเขาทักมาอะไรแต่มึงทักมาว่าอะไรอ๋อไอ้เหี้ยมึงส่งสติกเกอร์ ส่งมาทำไมไม่ต้องส่งแล้วทีหลังน้อง <laughs> โอเคมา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 ต่อได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอจัดของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนึง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาก่อน โอเค เอาเลย ไปโดนหนึ่งดอกว่ะ ไอ้เอ้ยบัฟมันเยอะมาก ผมหาจังหวะเข้าก่อนนะ เฮ้ยดิ้นรน หาจังหวะเข้าก่อน อื้อหือ โอเคโอ้ยสะกิดโคตรเจ็บเลยแม่ง <laughs> ว่าตาย เล่นโคตรโหดเลยอะ ไม่เอาแลกกัน เออ อื้อหือ โอเค โอเคสวย เฮ้ยเฮ้ยยี่สิบห้าล้านจะแตกยี่สิบห้าล้านจะแตกยี่สิบห้าล้านจะแตกอืมเสร็จกูจังหวะนี้แหละ อืม ยี่สิบห้าล้านจะแตก ไม่ไม่ ไม่ โอเค ผมต้องทำให้ได้ โอ้ยเหี้ยไม่มี skill ดูดเลย อย่ามาเชิงตึงแถวนี้ โอ้มันตึงยังวะ น้องเขาเล่นโหดมากอ่ะ โอ้ยเฮียมันมี skill โอเค ผมปาใส่ตัวเองก่อนนะ เออเออ เอ้ย โอ้โหพลาดได้ไงเย้ยกูพลาดได้ไงเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้นี้ไม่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 น่าพลาดนะทุกคน พลาดได้ไง นี่ไง นี่ไง โอ้ จะบ้าตาย ไอ้เหี้ย คนเหนื่อยเลยน้อง อือปาขึ้นข้างบนนอน โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน เจนนั้นน้อง โอ้ยเหี้ยเคนแตก เคนแตก เออโดน ยี่สิบห้าล้านแตกไอ้เหี้ยเฮ้ยแตก โอ้มึงไม่เก็บเปิดทางที่เป็นเกินน้อยเอ็งเอ็งเอ็งไม่คิดจะให้พี่ชนะหน่อยเหรอโอ้โหโอ้ น้อง พี่จะชนะอยู่แล้วอือหือ เออกูลนอะไรวะเนี่ยมันลนมากเลยนะทุกคน อืมโดน อืมอืมโอ้โหเรียบร้อยยี่สิบห้าล้านแตกเหลือยี่สิบสี่ล้านเลย <laughs> โอ้ยตึงเกินนี่ยังไม่ไหวก็ไม่ไม่ตึงมาก โอ้ย ไม่ได้น้องน้องเขาโหดมากเลยน้องเขาโหดมาก โหดจริงโหดจริง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมรอน้องเขาก็อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ถ้าเกิดผมชนะก็ ไม่ไม่ก็มันก็ไม่ได้เป็นไรน้องเขาก็สามารถมา test ใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมแค่ลองเล่นๆเฉยๆมา สามสองหนึ่งน้องเอาเลยครับ โอเค นี่โดนไปหนึ่งดอกดิ จะได้รู้ไอเปอร์มันโหดขนาดไหน อย่าอย่าอย่า เอ้ย สวย โอ้ยเฮียกดผิด เออนี่ไงสวนไปดิยี่ห้าล้านเหรอน้องเขาน้องเขาไม่ได้อ่อนให้ผมใช่ไหมนี่ไงนี่ไงไอเปอร์เปิดฮาคีเป็น ไอเปอร์เปิดฮาคีเป็น เออนี่ไง นี่ไง น้องเขาเปิดหาคลิปเป็นเหรอ ไม่ไหวไม่ไหว โอเค สวย นี่ไงสวยไม่ดิ อ๋อหนีน้องน้องเขาหนีแล้วน้องเขาหนีแล้ว ผมจะแพ้ที่สูงนะทุกคน เอ้ยไม่มี skill อ๋อโหกูมี skill ดาบอะไรกูเสือกไม่ใช้อ๋อโดนได้ไงวะเนี่ย เอ้ยเอ้าผมชนะเอ้ยกูชนะได้ไงวะเนี่ยโคตรโหดโอ้โหอันนี้ก็ผมก็สามตานะครับผมผมก็ชนะเขาสองครั้งนะครับผมแล้วก็น้องเขาแพ้น้องน้องเขาชนะผมหนึ่งครั้งนะครับผมก็เท่ากับผมแพ้หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือน้องเขาไม่ได้อ่อนให้ผมใช่ไหม ก็ธรรมดาอยู่แล้วนะที่ผมแบบจะชนะนะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนี่ก็น่า หก เอ็ม นะเนี่ยโอเคไหนน้องเขาทักมาว่าอะไรไปดูด้วยดิ <laughs> แพ้อ่อนให้พี่วะเนี่ย ผมต้องถามก่อนนะ คืออ่อนให้พี่วะเนี่ย <laughs> งงเลยกูชนะได้ไงวะยี่สิบห้าล้านแค่งงจริงอันนี้งงจริงนะคนดู เปล่าพี่แสดงว่ามันต้องมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างพี่เก่งอะครับฮะ <laughs> สุดยอด <laughs> อ่อนให้พี่วะเนี่ย แกล้งพี่วะเนี่ย <laughs> คืองงนะผมชนะได้ไงเนี่ย <laughs> พี่เก่งอะครับสุดยอดอันนี้คือน้องเขาชมใช่ไหมเขาไม่ได้ประชดใช่ไหมน้องเองเองอย่าประชดพี่นะเว้ย เปล่าพี่ พี่เก่งจริง <laughs> ขอบคุณครับน้อง ขอบคุณครับน้องโอ้ขอบคุณครับน้อง น้องชายโอเค เฮ้ยแต่น้องน้องเขาก็เก่งนะครับไม่ใช่ว่าน้องเขาไม่เก่งวันหลังจะมาชนะพี่ให้ได้ ไว้เจอกันวัน test จริง เพราะว่าน้องคนนี้จะได้ test สามารถมา test ได้อีกรอบหนึ่งนะผมก็อันนี้ก็เหมือน test กันจริงๆนะทุกคนไว้เจอกันวัน test ไว้เจอกัน ตอนที่เปิดให้ test อืม ตรงนี้ เฮ้ยแต่น้องเขาเก่งนะครับผมก็ถือว่าเก่งมากเลยแหละ กูนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่คิดว่าตัวเองจะเก่งได้ขนาดนี้มันมันก็ธรรมดาครับผมคือแบบลูกศิษย์ San KunGz อะไรอย่างเงี้ยโอ้ลูกแคน San KunGz อ่ะจากแบบเด็กกระโปรงธรรมดาคนหนึ่งก็สามารถแบบว่ามาเป็นหัวแคน San KunGz สาขาสองได้แล้วก็สามารถตบยี่สิบห้าล้านได้นะผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สักสามสิบไลค์หรือสี่สิบไลค์ก็ได้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย